จังหวัดหนองคาย เมล่อนรสชาติถูกใจ ราคาสบายกระเป๋า เกษตรกรที่ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ ปลูกเมล่อนหลากหลายสายพันธุ์ที่ให้รสชาติอร่อยมาแล้วถึง สี่ ปี นอกจากส่งขายทั่วประเทศแล้ว ยังขายหน้าฟาร์มในราคาถูก เพื่อให้คนหนองคาย คนไทย ได้มีโอกาสได้รับประทานเมล่อนที่อร่อยและได้มาตรฐาน นายนาวิน ลิ้มมณีประเสริฐ อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านจำปาทอง ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เจ้าของแสงพศิน เมล่อนฟาร์ม ที่เป็นฟาร์มปลูกเมล่อนขนาดใหญ่ และปลูกเมล่อนเป็นฟาร์มแรกๆในจังหวัดหนองคาย กล่าวถึงความเป็นมาในการปลูกเมล่อนว่า เดิมนั้นตนปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทั้งสับปะรดและยางพารา ปรากฏว่าราคาตกต่ำ ทำให้ประสบกับการขาดทุน จึงได้หันมาปลูกเมล่อน เพื่อหารายได้เพิ่มให้กับครอบครัว ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เมล่อนเป็นพืชอายุสั้น สามารถสร้างรายได้ให้เร็ว เพียงแต่ต้องมีการปลูกในโรงเรือน เพื่อให้ง่ายในการดูแลเรื่องโรคและแมลง
เริ่มเข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้ก็คือผมดูใน YouTube
ครับผม
ซึ่งมีหลายคนที่เขาทำแล้วก็มีความแตกต่างกัน
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วผมจะศึกษาจากคนที่เขาขายเมล็ด
ครับ
นะครับ เขาค่อนข้างที่จะบอกรายละเอียดตั้งแต่การเพาะกล้า
อืม
จนถึงการให้น้ำให้ปุ๋ย
ครับ
แล้วก็ทั้งถึงเรื่องของการ บำรุงรักษาต้นนะครับ
ครับ ในส่วนของพันธุ์ที่เราเลือกที่จะปลูก เราเลือกยังไงครับ
ผมดูก่อนตอนแรกนี่ก็ เราอาศัยที่ว่าเราปลูกอายุสั้นฮะผลผลิตแต่ละสายพันธุ์นี่อายุจะแตกต่างกัน
ครับ ครับผม
อย่างสีทองนี่ตัวนี้ห้า
ครับ
สามสิบห้าวันหลังผสมดอกนะฮะ
ครับผม
แต่ในการเลี้ยงต้นนี้ก็เต็มที่เลย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน
ครับ
ครับผม แล้วเราก็ผสมดอกนั้นละผสมแล้ววันแรกนี่ก็คือนับไปเลยอีก สามสิบห้าวันจะได้ขายเฉพาะสีทอง
อืม ครับผม
สายพันธุ์นี้ครับผม
ครับ
คือจันฉาย
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นตะข่ายนะฮะ ตะข่ายหรือเป็นสายพันธุ์ตะข่ายญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มันจะมี สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน
อืม
ครับผม แล้วก็
คือเริ่มแต่ผสมดอก
ครับตั้งแต่ผสมดอกครับผมครับเขาจะออกมาในลักษณะนี้ครับผม
ก็คือยาว อืม ยาวกว่ากันนี่คือระยะเวลา
เราผสมครับผมครับผม
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการปลูกรวมกันนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ในแต่ละแปลงนี่ก็คือเราจะปลูกเป็น คือสายพันธุ์เดียวกันทั้งหมด
ครับ
ไม่สลับ
ครับ
ครับผม เพราะการให้ปุ๋ยให้อะไรจะมีความแตกต่างกันในเวลาที่เราเก็บผล
ครับ
ครับผม
ในส่วนของรสชาติระหว่างตะข่ายกับจันฉายมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็
คือ
คนบ้านเราชอบรสชาติแบบไหน
ครับผม ลักษณะของ จันฉายนะครับ
ครับ
เขาจะมีลักษณะหวานกรอบ ครับผม
ครับ
หวานกรอบนี่หมายความว่ากรอบของเขานี่ก็คือ เวลาเคี้ยวนี่เหมือนสาลี่ครับผมครับผม
ครับผม
นี่คือ นี่คือเอกลักษณ์ของเมลอน
อืม
เมลอนทุกสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยครับจะมีความแตกต่างในเรื่องของกลิ่น
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องของลาย
ครับ
ตะข่ายเนี่ยครับผม
ครับ
แล้วก็รสชาติ
ครับ
ครับผมจะให้ความแตกต่างกัน
ครับ
ทุกสายพันธุ์
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเมลอนครับผมครับ
ครับ อย่าง อย่างคนหนองคายหรือว่าคนในเขตเนี้ยชอบพันธุ์ไหนครับ ชอบรสชาติของแบบไหน
ส่วนใหญ่แล้ว คนหนองคายที่แล้วคนแถวนี้ที่
ครับ
รับประทานอยู่ก็ก็คละๆกันไปครับสำหรับเมลอน
ครับ
แต่คนแถวนี้ก็ชอบสีทองนี่ครับผมก็คือทิ้งไม่ได้เลย
ครับ อืม
เพราะมันจะมีรสหวานแข็ง
ครับ
แล้วก็มีการกรอบเวลาเคี้ยวแช่เย็นอะไรแล้วมันจะมีความอร่อย
ครับ ครับ
ครับผมส่วนพวกตะข่ายนี่ก็เป็นอีกกลุ่มลูกค้าหนึ่งที่เขาเคยทาน
ครับ
มันจะเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นครับผม
รสชาติแบบดั้งเดิมเลย
ครับเป็นญี่ปุ่นแล้วบางตัวก็หอม
ครับ
มีกลิ่นหอม
ครับ
แรงแล้วก็มีความหวานนิดๆไม่ถึงกับหวานมากประมาณนี้ครับแต่ตัวนี้จะหวานค่อนข้างที่จะหวานแรงนิดนึง
ครับ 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 ในส่วนของราคาครับทีนี้
ผม
ตัวไหนที่ได้ราคาดีแล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องการตลาด
ราคานี่ <laughs> ครับผม การตลาดที่ผมทำอยู่ราคานี่ก็ค่อนข้างที่ จะไม่ไม่ถือว่าสูงเกินไปเราไม่มีการที่แบบว่ามีตลาดมารองรับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผลผลิตที่เราผลิตออกมานี่ส่วนใหญ่แล้วไม่มีการคัด
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วผมจะ ตามที่เห็นนี่ก็คือได้มาตรฐาน
ครับ
ครับได้มาตรฐานในเรื่องของขนาด
ครับ
รูปทรง
ครับ
แล้วก็สีสัน
ครับ
ความหวานนะครับผม
ครับ ครับ
มันก็เลยถือได้ว่าคนต่างจังหวัด ที่อยู่ในบริเวณที่กินอยู่ใกล้เคียงเนี่ย
ครับ ครับ
ได้รับ การบริโภคที่ บอกว่าเป็นเมลอนที่ค่อนข้างได้มาตรฐานว่างั้นนะฮะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาไปส่งเขาพ่อค้าคนกลาง
ครับครับ อืม
เขาไม่ได้มาคัดของผม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นไอ้ของที่ไม่ดีผมก็มีการแปรรูปอีกต่างหาก
ครับ
ในกรณีที่แตกอย่างนี้
ครับ
ผมก็ไม่ขายเป็นผล
ครับ
ผมก็เอาไปแปรรูปทำเป็นอย่างอื่น ครับผมเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ในเรื่องของไม่ตั้งแต่รูปลักษณ์
อืม ผิดปกติ ครับ
หรือว่าที่ต้นที่มองดูแล้วผลผลิตไม่ได้มาตรฐานนี้ก็คือเราจะไม่ขายเป็นผลละ
ครับ ครับ อืมครับ
ครับผมครับ
ราคาตอนนี้มีตั้งแต่เริ่มต้นเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ก็คือตั้งแต่ราคาแปดสิบบาท
ครับ
กิโลละแปดสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทก็จะเป็นพวกตะข่าย
ครับ อืม
เพราะว่าหนึ่งอยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับราคาเมล็ดพันธุ์
ครับ
ที่ผมกำหนด
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแพงจนเกินไปสำหรับในใน
ครับ
ในท้องที่ของเราครับผม
ครับ เห็นบอกว่าจุดประสงค์หนึ่งคืออยากให้ให้คนหนองคายและคนแถวนี้ได้รับประทานเมลอนที่มีคุณภาพ ตรงนี้ยังเป็นจุดประสงค์เดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมยังเป็นจุดประสงค์เดิมเพราะว่า ตามท้องตลาดที่ผมไปเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เมลอนเกรด เอ
ครับ
ครับผมที่ขายในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทอะไรนี่ไม่ใช่เกรด เอ
ครับผม
เพราะเกรด เอ นี่เขาคัดไปที่อื่นหมดแล้ว
อืม
เหตุผลที่เราใช้ปุ๋ยหรือว่าใช้ยาเยอะๆอะไรที่ส่งผลให้เราเห็น กับพืชพันธุ์ที่
ครับ
ที่มีผลกระทบ
ครับ
ถึงเขาจะไม่มีโรค
อืม
ถึงเขาจะอ่า ไม่มีโรคแต่ผลเสียของเขาก็มี
ครับ
ก็คือความสวยงาม
ครับ
ในเรื่องของตะข่ายว่างั้นแต่สายพันธุ์พวกนี้จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเห็น
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็นผิวเรียบ
ผิวเรียบเออ
ครับผมแต่ตาข่ายเนี่ยถ้าเราใช้ยาเยอะๆจะมีผล
ครับ
ก็คือลายเขาจะไม่ขึ้น
อ๋อครับผม
ครับผมลายเขาจะไม่ขึ้น
ครับ
ครับผมจะสังเกตง่ายมาก
ครับ
ครับผมอือฮึ
ครับ อยากจะให้ฝากถึงผู้ที่คิดจะปลูกเมล่อนว่าควรจะต้องเตรียมตัวยังไงนิดหนึ่งครับ
เมลอนเป็นพืชที่ใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องเข้าใจจริงๆ
ครับผม
ในการปลูก
ครับ
เพราะในเรื่องของอากาศหรือว่าสายพันธุ์ที่ปลูกนี่ก็มีความแตกต่างกัน
ครับ ครับ
ค่อนข้างมาก
ครับ
ครับผมแล้วที่สำคัญเขาเรียกว่าศัตรูพืช
ครับ
สามสี่ ชนิดที่เขาทำลายคือต้นเมลอนได้นี่ก็คือคือถ้าเขากัดเข้าไปเขาติดเชื้อนี่ก็คือต้นนั้นคือจบละ
ครับ ครับ
ต้องถอนทิ้ง
ครับผม
ครับผมนั่นคือคนที่ปลูกจะต้องใส่ใจในเรื่องของแมลง
ครับ
และการดูแลที่
อืมต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
ต้องใส่ใจอย่างแบบในช่วงเป็นระยะเวลาแค่นั้นไม่ใช่ตั้งแต่รับผล
ครับ
ช่วงระยะเวลาที่เราต้องดูแลจริงๆนี่ก็คือก่อนที่เราจะขุดยอดมันหรือเด็ดยอดมันทิ้ง
ครับ ครับผม
ก่อนที่เด็ดยอดนี่คือเราจะได้ผลอ่อนๆเหมือนอยู่ด้านโน้นแล้ว
ครับผม
เราจะเด็ดยอดนั้นคือแมลงไม่กิน
ครับ
ไม่กินยอดแล้วก็ไม่ส่งเชื้อไวรัสตัวนั้นลงมาในลำต้น
อืม ครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือต้นนั้นก็คือได้ได้รับผลแล้ว
ครับ
ครับผมแล้วก็เมลอนนี่ก็คือจะต้องให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอต้องไม่ให้ขาดเลยครับผมแต่ก็ที่สำคัญความพอดีของเขามี
อืม ครับ ครับ
ในส่วนของตลาดในยุคที่ไวรัสโควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดนั้น นายนาวินบอกว่านอกจากจะขายที่หน้าฟาร์มแล้ว ก็จะส่งให้กับลูกค้าประจำในต่างจังหวัดทั่วประเทศ ที่มีการสั่งซื้อเมลอนที่ฟาร์มในทุกรุ่นที่ให้ผลผลิต โดยส่งผ่านบริษัทขนส่ง นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมกับโครงการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีการจัดตลาดผู้ผลิตพบผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดหนองคายเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการขาย และยังเป็นการประชาสัมพันธ์ฟาร์มเมลอนให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจเมลอนคุณภาพดีในราคาที่สบายกระเป๋า หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า หก ห้า หรือทาง เฟซบุ๊ก แสงพศินเมลอนฟาร์ม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน